สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 18 ตุลาคมครับ 2567 นะครับ วันนี้ดูแล้วโอกาสที่กทม กรุงเทพมหานครจะโดนฝน <laughs> ค่อนข้างที่จะสูงทีเดียวเพราะว่าครึ้มมาตั้งแต่ประมาณตี 4กว่าแล้วนะครับจนขณะนี้ก็ฟ้าเริ่มสว่างแต่ว่ายังคงอึมครึม <laughs> อึมครึมเหมือนบรรยากาศนะอ่ะก่อนอื่นก็เมื่อวานก็ต้องขอกราบขออภัยนะครับเมื่อวานนี้ คือปากมันไว ปากมันไวในเรื่องของวิลเลียมซาลิบาผมว่าพวกท่านก็น่าจะทราบนะครับผมก็รู้นะว่าวิลเลียมซาลิบาฝรั่งเศสแต่เนื่องจาก เวลาซาลิบาเนี่ยจับคู่กับมากันเยสใช่ไหมแล้วก็เราก็พูดถึงการแข่งขันทั่วโลกพอมากันเยสบ่อยๆมันก็ติดบราซิลก็เมื่อวานก็มีผิดพลาดนะที่บอกว่าซาลิบาเตะให้บราซิลก็ ผมว่าพี่น้องส่วนใหญ่เข้าใจผมแหละว่า ผมไม่มั่ว <laughs> แล้วผมก็ยืนยันแล้วผมไม่มั่ว แต่ว่า บางทีเช้าๆอาจจะพูดผิดพูดถูกไงก็ขออภัยนะครับแต่ว่าผมไม่มั่วใช้คำว่านี้ละกันนะครับอย่ามาใช้คำว่าที่หวยมั่วนะมันบูลลี่เกินไปมันไม่ให้เกียรติเกินไปยังไงก็ เรารู้จักกันมานานนะครับก็น่าจะเข้าใจนิสัยสันดานกันดีแหละ <laughs> ใช่ไหม ถ้าเบื่อท่านใดที่เคยอยู่กันมานานๆก็น่าจะรู้อะเพราะว่าผมว่าผมไม่เคยทำอะไรมั่วนะเพราะผมในการทำช่องแต่ละครั้งเนี่ยผมเตรียมตัวนะครับจังหวะไหนมีโอกาสมีเวลามากก็จะมีอินเสิร์ตภาพมีอะไรบ้างนะครับแต่ว่าเรื่องการพูดผิดพูดถูกเนี่ยถ้ารับได้ก็ ขอบคุณนะครับแต่ถ้ารับไม่ได้ก็ไม่ต้องมาฟังก็แค่นั้นเองนะครับแต่อย่ามาบอกว่าที่ห่วยมั่ว มันเป็นการไม่ให้เกียรติผมยอมรับว่าผมผิดพลาดในเรื่อง การสื่อสารอาจจะพูดเร็ว แต่ว่าถ้าคนที่เข้าใจผมน่าจะรู้นะว่าความรู้ผมก็ไม่ด้อยกับใคร นะในเรื่องของ รายละเอียดต่างๆนะแต่ว่าคำติชมผมน้อมรับนะครับติชมน้อมรับเลยแต่ถ้าจะมาว่ากันจะมาบูลลี่กันก็คิดเอานะครับมีหลายท่านเมื่อวานบอกพี่ทำไม ผมอีเมลผมอยู่ในห้องพี่มาหลายครั้งแล้วก็ถูกดีดออกทุกครั้งเลย ก็บอกตรงว่าถูกดีดนะฮะ <laughs> แต่ท่านเม้นอะไรมาผมไม่ทะเลาะด้วยนะครับผมดีดเพราะว่าพี่หลายท่านที่เป็นผู้ใหญ่ก็บอกอย่าไปทะเลาะด้วยอย่าไปอะไรด้วยดีดแม่งออกไปก็แค่นั้นเองนะก็ไปนึกทบทวนแล้วกันว่าท่านเม้นอะไรมาท่านโพสอะไรมานะในช่องที่ผมบอกแล้วนะว่ามันด่าคำหยาบคำอะไรเนี่ยไม่ควรมีในช่องถ้ามีปุ๊บผมดีด อันนั้นก็เข้าใจตามนี้นะแต่ยืนยันนะครับ ไม่มั่ว <laughs> อ่ะนี่มาแล้วน้ำจิ้มนี่ครับมีมาให้แล้วนะสำหรับหมึกแก้วคลาสสิกของTeeHuayนะครับขนาด100กรัมนะหมึกแก้วเกรด A นะครับทำความสะอาดแล้วก็ผ่านกรรมวิธีอบของทางร้านเขานะครับแล้วก็บรรจุ100กรัมดูแน่นไหมนะแน่นอย่างแน่นเลยนะ100กรัมแล้วก็ตัวก็ใหญ่เท่าหน้าที่เคยโชว์ให้ดูแล้วนะครับคราวนี้นะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปผมจะแถมน้ำจิ้มไปให้2ซอง <laughs> เพิ่มความแซ่บนะอันนี้ก็ทำตามคำแนะนำของพี่น้องอยู่แล้วของพี่TeeHuayก็ลองใส่ไปด้วยละกันเผื่อมีคนชอบนะใครชอบมาใครชื่นชอบก็บอกมาถ้าใครบอกว่าพี่TeeHuayไม่ต้องใส่น้ำจิ้มนะครับไม่ชอบก็บอกกันมาจะได้ไม่ต้องเปลือง <laughs> แต่ถ้าฮวยบอกอ้าวน้ำจิ้มมาด้วยก็ได้ดิใส่ไปให้2ซองเลย นะครับหิมพอยังดีนะครับผม100กรัมครับ320 บาทส่งทั่วไทยแต่ถ้าเกิดทั้ง3กล่องเป็นต้นไปก็คิดกล่องละ300เท่านั้นเอง ไม่ใส่สารกันบูดครับไม่มีสารปรุงแต่งใดทั้งสิ้นครับ หมึกแก้วคลาสสิกของTeeHuayฝากไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับขอบคุณนะครับเดี๋ยววันนี้ก็เริ่มส่งอีกนะสำหรับท่านที่นี่มีน้ำจิ้มมันส่งไปให้นะ มีคนถามว่าทำไมถึงโอ้ต้องมาขายของในนี้ ก็ผมเคยตั้งจิตอธิษฐานไง ลูกค้าจะขายปลาหมึกนะตั้งจิตอธิษฐาน แต่ว่าไม่เคยมีใครมาซื้อ <laughs> ก็เลยต้องมาพูดในช่องนี่แหละเอาหน้า มันเป็นรายได้มันเป็นน้ำหล่อเลี้ยงเป็นออกซิเจนก็เข้าใจกันหน่อย <laughs> นะครับเอามาพูดถึงความพร้อมนะเมื่อคืนนี้ก็มีภาพขออนุญาต ภาพการ ฝึกซ้อมนะครับเอ๊ะเห็นวิลเลียมซาลิบาคล้ายๆวิลเลียมซาลิบาของฝรั่งเศส <laughs> ไม่ใช่บราซิล รู้สึกไปทำอะไรกับหัวมาอีกแล้ว รู้สึกไปโกรกมาป่ะนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับเดี๋ยวลองดูพรุ่งนี้ <laughs> ตอนลงสนามรู้สึกไปทำสีผมมาใหม่อีกแล้วแหมตอนนี้แฟชั่น แล้วก็ ลือหนาหูเลยว่าพี่ต้าเตรียมจะจับต่อสัญญาแล้วนะครับให้เป็นกองหลังที่มีรายได้ มากที่สุดโอ้เดี๋ยวก็ลองดูแล้วกัน นะว่า Arsenal เรา โดยการของพี่ต้าจะเอางั้นจริงไหม เป็นการมัดใจไอ้น้องอยู่กับเฮียยาวๆ อยู่กับบอสตายาวๆเลยคงประมาณนี้หรือเปล่า นะก็สร้างเผื่อสร้างความมั่นใจให้นักเตะสร้างหลักประกันที่มั่นคงนักเตะก็ไม่มีจิตใจที่จะไปไหนหรอกก็เป็นสิ่งดีนะครับในแรกของพี่หมึกโทมัสปาเต้ก็ต่อ เตรียมรอดูแล้วกันนะครับน่าจะ ไม่ week 2 week นี่แหละ ในเรื่องของการต่อสัญญาที่พี่ต้าจะยื่นให้ใหม่นะครับน่าจะเป็นตามข่าวออกมาแล้วก็น่าจะเป็น1+1นะครับ เพราะว่าอะไรพี่หมึกจะหมดสัญญาในมิถุนาหน้าสิ้นมกราเข้าเดือนมกราปี68เมื่อไหร่ปี2025เมื่อไหร่ปุ๊บ นักเตะสามารถพูดคุยกับทีมอื่นได้เลยและบาร์เซโลนาจ้องตาเป็นมันอยู่สำหรับในรายของพี่หมึกโทมัส ปาเตถามใจผมอย่างที่บอกหลายครั้ง ต่อไปเหอะ1+1ยังใช้งานได้อยู่ยังเป็น พี่ใหญ่ยังคอยเป็น backup ให้อยู่นะครับแต่ถ้าเผื่อตอนนี้ร่างกายกำลังดีๆอยู่เนี่ย ลงเป็นตัวจริงได้เลยสบายๆนะครับ ความพร้อมล่าสุดครับคลายฮาแวร์ตตัวไซมอนโคลิงครับผู้สื่อข่าวจาก Standard Sport นั้นก็รายงานบอกว่า ตอนนี้ทั้งสองคนคือคลายฮาแวร์ตและก็ตัวของพี่หมึกโทมัสปาเต นะที่ถอนตัวออกจากทีมชาติครับคลายฮาแวร์ตถอนตัวจากทีมชาติเยอรมันและพี่หมึกถอนตัวจากทีมชาติกาหน้านะ ปรากฏว่าทั้งสองคนนี้ ที่ถอนตัวไปเขาบอกว่าคายฮาแวร์ตมีอาการตึงๆแต่พี่หมึกบอกว่ามีอาการเจ็บป่วยแต่ทั้งสองทีมตอนนี้ น่าจะผ่านความฟิต <laughs> อย่างที่บอกอาจจะป่วยไม่จริง <laughs> อันนี้ต้องเข้าใจนะเราก็ต้องเคี่ยวอย่างนี้มั่งแหละไม่จะเรียกตัวปุ๊บโอ้โหต้องวิ่งหางจุกตูดไปตลอดเลยนะครับแบบไหนไม่สำคัญร่างกายตัวเองพร้อมไม่พร้อมกูจะไปเดี๋ยวมันไม่ได้แล้วนะคงจะต้องพูดคุยก่อนเฮ้ยร่างกายตอนนี้ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวหัวเลี้ยวหัวต่อเราจะเอายังไงใช่ป่ะมันก็ต้องมีบ้างมีบ้างมีเคี่ยวกันบ้างนะเพราะอย่างที่ผมบอกวันนั้นนะ พอพี่หมึก พอประกาศถอนตัวทีมชาติไม่กี่วันมีภาพพี่หมึก <laughs> กำลังนั่งดื่มกาแฟอยู่ตอนดึกๆ <laughs> ไม่รู้ดื่มกาแฟบอกไม่รู้นะตอนดึกๆ <laughs> นะครับก็เป็นการพักผ่อนแหละนะ ทั้งสองคนครับจะสามารถลงเล่นในเกมที่เราจะบุกไปเยือนบอร์นมัธได้แน่นอนชัวร์ป้าบ 100% นะทั้งคายฮาแวตและก็โทษของพี่หมึกโทมัสปาเต ส่วนบุกโยซาก้าครับซึ่ง มีอาการเดี้ยงต้องใช้เดี้ยงจากที่แมตช์เตะให้ทีมชาติอังกฤษนะครับและรวมถึงกาเบรียลมาเตลี่ที่มีอาการตึงๆนะได้รับบาดเจ็บกลับมาด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ว่าทั้งคู่ตอนนี้ก็ได้รับการประเมินและได้ดีคาดว่าวันนี้หรือพรุ่งนี้ คงจะรู้และพี่ต้าน่าจะ confirm แต่ถ้าเผื่อข่าวกับพี่ต้าหวังฟังหูไว้หูเขาอาจจะมีการสับขานะตัวบูโยซาก้านี่มีอะไรก็บอกให้พักเถอะแล้วก็เอาลายฮิมเซอร์ลิงลงก็เห็นด้วยนะผมก็เห็นด้วยแต่ว่าก็ลองรอดูความฟิตของเจ้าน้องแล้วกันว่าเขาจะโอเคไหมเพราะภาพล่าสุดในการซ้อมเนี่ยรู้สึกทำไมภาพของ ผู้สื่อข่าวนี่จับไปที่ลายฮิมเยอะมาก <laughs> แล้วก็ตำแหน่งที่เล่นคือทางขวา ก็ส่งสัญญาณอะไรหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวต้องคาดการณ์ กันอีกทีแล้วก็รอเช็คนะครับว่าทั้ง บูกโยซาก้าและก็ตัวของกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ จะสามารถลงสนามได้ในกรณีที่ทั้งคู่อาจจะได้พัก นะในกรณีที่ทั้งคู่อาจจะได้พัก ราฮิมสเตอร์ลิงครับน่าจะได้รับโอกาสลงแทนก็ได้นะลงแทน บูกโยซาก้าก็ได้ และทางซ้ายถ้าเผื่อสมมุติว่ากาเบรียลมาร์ติเนลลี่ อาจไม่ผ่านความฟิตก็อาจจะทั้งมีทั้งคาเบรียลเจซุสหรือแม้กระทั่งเรอันโดทอสซานะครับเพราะว่าตอนนี้ กองกลางของเราครับทั้งพี่ข้าวดิแคนไลซ์ครับพี่บึกโทมัสปาเตรวมทั้งถึงสุดหล่อเรามิเกลเมริโน ฟิตเปรี้ยอย่างนี้ฟิตเปรี้ยเราอาจจะเห็น3ประสานในแดนกลางเป็นมิเกลเมริโนลงตัวจริงก็ได้นะครับประสานงานพี่ข้าวดิแคนไลซ์โดยมีพี่บึกโทมัสปาเตลงเป็น holding football เป็นตัวกลางรับให้เรานะก็อาจจะเป็นอีกมิติหนึ่งในวันที่เรายังไม่มีกัปตันมาร์ตินโอเดนการ์ดนะครับพูดถึงกัปตันมาร์ตินโอเดนการ์ดนิดนึงเมื่อวันก่อนสัมภาษณ์ ตัวเขาเองนะก็ยังบอกนะบอกว่าโอ้โหทีมตอนนี้ลงตัวมากเลยแม้ว่าในขณะที่ยังไม่มีเขาเขาก็บอกเลยบอกว่าเขาต้องรีบหายจากอาการบาดเจ็บ ต้องรีบหายจากอาการบาดเจ็บให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะกลับมาแย่งตำแหน่ง มาร์ตินโอเดนการ์ดก็สัมภาษณ์อย่างนี้นะเขาบอกเขารู้เลยตอนนี้ทีมกำลังแบบลงตัวมาก โดยเฉพาะเขาดูถึงฟอร์มของมิเกลเมริโนถ้าเผื่อสมมุติว่ามิเกลเมริโนลงมาและเล่นตำแหน่งแทนเขาเนี่ยโอ้โห มันก็จะทำให้การแข่งขันในแดนกลางเราเข้มข้นมากยิ่งขึ้น มันส่งผลดีแน่นอนครับนะก็เราก็ได้เห็นแล้วนะทั้งมิเกลเมริโนนะโอ้กำลังฟอร์มดีเพราะฉะนั้นวันอาทิตย์วันเสาร์นี้เราอาจจะเห็นอย่างนี้ก็ได้นะครับทั้ง3ประสานเป็นพี่หมึกโทมัสปาเตมิเกลเมริโนเล่นคู่กับพี่ข้าวดีแคนไลท์ไปเลยแม่ก็อยากเห็นนะก็ในสถานการณ์อย่างนี้นะครับในเมื่อเรามีตัว support เข้ามาใหม่ๆนะโอกาสที่มิเกลเมริโนจะลงดีบิวต์เป็นตัวจริงครั้งแรก ของ Arsenal ก็น่าจะมีสูงอันนี้การคาดการณ์นะไม่ต้องมาอะไรมากมายเดี๋ยวค่อยว่ากันนะพอดูจากสภาพแล้วมีโอกาสจริงๆนะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับพี่ต้ายังไม่สัมภาษณ์คงจะเป็นวันนี้แหละ นะคงจะเป็นวันนี้แหละที่คงสัมภาษณ์ก่อนที่จะออกเดินทางไปบอร์นมัธนะครับ ในรายของ มีนักเตะที่เราถูกยืมตัวไป2คนก็คือในรายของ มาร์กินยอสมาร์กินยอสไปฟูมิเนนเซ่ใช่ไหม นะที่บราซิลเนาะ มีข่าวว่ามาร์กินยอสน่าจะกลับมานะครับมกราคมเนี้ยคือหมดสัญญาสิ้นปีธันวาคมเนี้ยมาร์กินยอสน่าจะกลับมา สู่ Arsenal ถามว่าดีไหมดี ดีเลยเราอาจจะมีจี๊ดจ๊าดอีกสักคนเพิ่มขึ้นมานะครับเพราะว่า นักเตะเองมีของเพียงแต่ว่าไม่ค่อยได้รับเดี๋ยวผมต้องตามขออนุญาตจริงๆผมหาข้อมูลไม่เจอว่ามาร์กินยอสลงอะไรไปมั่งเท่าไหร่ นะเพราะว่าข่าวที่จะตามไปตรงนู้นค่อนข้างที่จะน้อยมากจริงๆต้องขออภัยนะครับแต่ ข่าวล่าสุดบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจบธันวาคมเนี่ย มาร์กินยอสจะบินกลับมาร่วมทีม Arsenal ก็มาชิงตำแหน่งกันพูดง่ายๆนะครับถ้าเผื่อมี ฝีเท้าฝีตีนที่ยังโอเคอยู่ก็ว่ากันนะครับขณะที่อีกคนหนึ่งที่ส่งไปยืมตัวให้กับ ทางลาซิโอก็คือนูโน่ ตาวาเลสครับแบ็คทีมชาติโปรตุเกสทีมชาติโปรตุเกสไอ้ทีมชาติโปรตุเกสนักเตะ Arsenal สัญชาติโปรตุเกสตอนนี้กลายเป็นว่านูโน่ ตาวาเลสทำผลงานได้ดีนะครับสำหรับลาซิโอ นะลงไปเล่นให้ลาซิโอโดยเฉพาะในฟุตบอล ลีกเขาเนี่ยลงไปเล่นทั้งหมด5นัดนะครับ เหลือเชื่อ มี5นัดแล้วก็มี5แอสซิสต์5นัดกับ5แอสซิสต์ครับโดยที่คะแนนเฉลี่ยตอนนี้รวมหลงจ้องแล้วอยู่ที่ 8.3 เป็น average rating ด้วยเฮ้ย เป็นแบ็คคนหนึ่งที่ตอนนี้ผลงานดีมากๆนะครับในเกาโชเซเรียอานะครับโอ้โหวันนั้น ก็เลยทำให้เดี๋ยวต้องตามดูลาซิโออีกทีหนึ่ง นะแล้วก็ ถ้าอย่างเนี้ยมันเป็นการเหมือนกับว่า หลายคนบอกว่านูโน่ ตาวาเรสมีของเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้ลงมากมายเท่าไหร่นะครับเพียงแต่ว่า พอมีโอกาสได้ลงสนามนะพอมีโอกาสได้ลงสนามปุ๊บเนี่ยเขาก็ได้โชว์ผมว่าทางสตาฟของ Arsenal ก็ต้องไปส่องแล้วล่ะว่า เพื่อจะเอากลับมาใช้งานได้ไหมในปีหน้าก็ภาวนาแล้วครับให้ทีมที่ให้นักเตะเราที่ไปอยู่ในลีกต่างๆเนี่ย โชว์ฟอร์มได้ดีเพื่อที่จะกลับมา <laughs> เพื่อที่จะกลับมาช่วยเรานะครับในขณะที่อีกคนนึงก็เป็นในรายของ ที่ข่าวแว่วมานะครับคือในรายของเคียร์แนน เทนี่ซึ่งตอนนี้ อาการบาดเจ็บยังไม่ฟิตยังไม่ร้อยแต่ว่าดูดียิ่งขึ้นมีข่าวเลยครับว่า มกราคมเนี้ย มีโอกาสที่จะปล่อยไปให้เซลติก ไม่รู้ปล่อยขาดหรือยืมตัวนะครับก็ต้องพูดกันตรงๆนะในเมื่อตำแหน่งแบ็กซ้ายมันโอ้โหเยอะเหลือเกินตอนนี้นะเยอะเหลือเกินนะแล้วก็ด้วยอาการบาดเจ็บที่รุมเร้าร่างกายสภาพไม่เหมือนเดิมเราก็อาจจะต้องนะครับหน้าข่าวนะ ไม่รู้จะไปแบบยืมกับคลาสโกเซลติกก็คือทีมเก่าของเคแลนเทนี่แหละนะไม่รู้จะไปแบบยืมตัวหรือจะไปแบบขาดเลยอันนี้เดี๋ยวต้องตามดูอีกทีนะครับเพราะว่า มันก็อย่างที่บอกมันเป็นวัฏจักรมันเป็นเรื่องของธรรมชาติมีไปมีมามีจากลาอะไรอย่างนี้นะมีพบกันก็ต้องมีจากลาก็ประมาณนี้นะครับ พูดถึงอีกคนนึงอันนี้เป็นเรื่องของสตาร์แล้วครับแจ็ควีเชียครับพี่แจ็คเฮียแจ็คป๋าแจ็คตอนนี้ก็ไม่ใช่เด็กน้อยแล้วนะ แจ็ควีเชียตอนนี้มีโอกาสนะครับที่กำลังคุยขั้นตอนสุดท้ายกับสโมสรนอริชซิตี้ คุยกับนอริชซิตี้นะครับนอริชซิตี้ตอนนี้มีโค้ชก็เป็นโยฮันชุบนะแล้วก็ รู้สึกว่าโค้ชของเขาคนหนึ่งของนอริชเนี่ยย้ายไปคุมทีมอื่นนะไปคุมทีมไปเป็นผู้จัดการทีมสโต๊กก็คือตัวของนาซิสปาเลสนะครับก็เลยทำให้แจ็ควิลเชียร์ตอนนี้มีโอกาสที่จะย้ายไปเป็นสตาฟโค้ช ของนอริชซิตี้ไปเป็นสตาฟโค้ชนะครับไปเป็นสตาฟโค้ชทีมชุดใหญ่ของนอริชซิตี้ซึ่งอยู่ใน แชมเปี้ยนชิพอยู่อันดับที่7ที่8เนี่ยแหละ นะนกขมิ้นเหลืองอ่อนนะครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นอีกเส้นทางหนึ่งหรือเปล่าเพราะว่าแจ็คเองตอนนี้ปูทางด้วยการเป็น เฮดโค้ชของ youth นะของชุดต่างๆของ Arsenal อยู่เนี่ยนะครับพาทีม youth พาทีมสำรองอะไรหลายๆครั้งเลยนะซึ่งตอนนี้ถึงเวลาแล้วอย่างที่แจ็คจะโบยบินไปอยู่เป็นสตาฟโค้ชทำงานโค้ชแบบจริงจังเพื่อที่เตรียม นะเตรียมเพื่อเส้นทางตัวเองแหละ จะเดินหน้าต่อในการเป็นโค้ชหรือเป็นผู้จัดการทีมต่อไปนั้นก็ ถ้าเบื่อไปจริงเราก็ยินดีนะเพราะว่าจะได้ไปโชว์ฝีมือนักเตะอดีตหลายๆคนครับก็ไปโชว์ฝีมือนะ อย่างเวลูนี่ก็อยู่พรีมัสอากายนะครับก็ผลงานค่อนข้างดีนะเวลูนี่ไปตามดูผมก็ตามดูอยู่เหมือนกันนะแต่ในส่วนของไอ้ VPP อัลฟาเบซี่อะไรพวกเนี้ยที่ไปคุมทีมอะไรไม่รู้โดนแพ้ไป 9-1 ก็เงียบๆไปอ่อนกระจอกอันนั้น <laughs> นะไม่สนใจนะก็เดี๋ยวลองตามลุ้นกันนะกันนะครับสำหรับในรายของแจ็ควิลเชียร์ที่จะเดินหน้าสู่การเป็นโค้ชเต็มตัวแล้วนะเข้าสู่โค้ชของทีมอาชีพอ่ะเพราะนั้นมันก็จะแตกต่างกับทีม youth ที่เล่น นะไปเป็นสตาฟโค้ชให้เขาไปฝึกฝีมือไปฝึกเกลานะสั่งสมประสบการณ์เพื่อวันใดวันหนึ่งอาจจะเดินหน้าปึ้งเส้นทางเดียวกับพี่มิเกลอาร์เตต้าก็ได้นะครับก็ส่งใจไปให้พี่แจ็ควิลเชียร์นะพรุ่งนี้ Arsenal จะลงสนามกับบอร์นมัธนะครับด้วยสถานการณ์ที่ว่า เอาจ่าฝูงกูคืนมา <laughs> มีโอกาสจะขึ้นไปหนาวก่อนละนะด้วยสถานการณ์ที่แบบเป็นใจพูดตรงไม่ได้ขิงนะครับโดยฟอร์มการเล่นด้วยศักยภาพทีมต่างๆในการไปเยือนบอร์นมัธไม่ประมาทนะไม่ต้องมาบอกว่าถ้าไม่ประมาทคือผมว่าพี่ต้าไม่ประมาทหรอกแต่ในวิเคราะห์ก็คือในรูปแบบของทั้งคุณภาพผู้เล่นทั้งฟอร์มการเล่นที่มีอยู่ณตอนนี้นะก็ ดูแล้วโอเคพรุ่งนี้เราจะไปแข่ง ด้วยชุดนี้เป็นการลงสนามเป็นชุด third kit ครั้งแรกของฤดูกาลครับสีฟ้าอ่อนสดใสเลยนะแหมสวยนะแต่ว่าตัวนี้ต้องยอมรับนะยังไม่มีเวลาว่างไปบางนาเท่าไหร่ <laughs> ยังไม่มีเวลาว่างเลยนะก็เดี๋ยวต้องตามกันนะกันครับพรุ่งนี้จะเป็นการลง third kit ครั้งแรกแล้วก็ สถานการณ์อย่างที่บอกครับเป็นสถานการณ์ที่เหมาะเจาะจริงๆที่เราควรจะ ขึ้นไปหนาวก่อน นะคือต้องขึ้นแล้วอ่ะไม่ขึ้นไม่ได้แล้วล่ะสำหรับเหตุการณ์ในวันพรุ่งนี้นะครับเพราะตอนนี้ Arsenal ครับลงแข่งไป7ครั้งเท่ากันหมด อยู่อันดับที่3มี17แต้ม นะครับลิเวอร์พูล18แต้มแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้17แต้มผลต่างประตูได้เสียตอนนี้ ทั้ง Arsenal กับแมนซิตี้นะเท่ากันเลยคือ9ลูกแต่ว่าทางซิตี้เนี่ยยิงได้17เสีย8ของเรายิงไป15เสีย6นะครับเพราะฉะนั้นผลต่างประตูได้เสียแต่เรายิงได้น้อยกว่าพรุ่งนี้ไม่ว่าจะสถานการณ์ยังไงปุ๊บเนี่ยแหมจะขึ้นเป็นจ่าฝูงได้เราจะไปกดดันทีมที่อยู่ข้างล่างเลยไม่ใช่ทีมอยู่ข้างล่างเราจะแซง ขึ้นไปเป็นจ่าฝูงเลยนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ทีมใหญ่จะไม่แข่งจะมีก็สเปอร์เตะกับเวสต์แฮมคู่แรกเลยนะครับแล้วก็ฟูลแลมแอสตันวิลล่าแมนยูทีมพวกนี้ทีมแบบกลางตารางนะผมไม่ ค่อยให้ความสนใจอะไรนะส่วนในวันอาทิตย์ที่บอกอะนะครับในรายของวันอาทิตย์เนี่ย ทางแมนซิตี้ช่วง 2 ทุ่มจะไปเยือน วูฟแฮมตันในขณะที่คู่ 4 ทุ่มครึ่งลิเวอร์พูลจะเจอกับเชลซีโอ้โห บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์เลยนะครับว่า สมควรไหมล่ะที่ เราควรจะขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงก่อนนะก็คงจะประมาณนี้สำหรับเช้านี้นะครับเดี๋ยววันนี้เราตามเรื่องของบทสัมภาษณ์อีกทีหนึ่งน่าจะมีความ มี wording ดีๆจากพี่ต้าอาจจะมีการ ส่งซิกโดยเฉพาะเรื่องนักเตะอาการบาดเจ็บแหละนะครับข้อนักข่าวคงจะต้องเรื่องนี้แน่แล้วก็ ถ้าเป็นผมเป็นนักข่าวผมก็จะถามเราว่านักเตะรู้สึกไงเพราะว่าแมตช์นี้มันเป็นแมตช์สำคัญที่เรามีโอกาสที่จะขึ้นกระโดดไปเป็นจ่าฝูงแล้วนะก็เดี๋ยวลองตามดูแล้วกันนะครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงพรุ่งนี้เอาข่าวมาข้ามให้ฟังแล้วกัน รับรองข่าวไม่มั่ว นะอ่ะก็อย่าลืมแล้วกันนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จัดส่งอีกรอบหนึ่งเมื่อวานนี้ก็โอ้โห32ถุงใหญ่ๆเลยนะก็สนุกครับไม่มีความเหน็ดเหนื่อยเพราะว่าไม่อายทำกินนะพูดตรงๆไว้อย่างผมแล้วนะครับจะมามัวยืนเดินยิ้มไปยิ้มมาไม่ได้ละก็มีทั้งเนี่ยทั้งหัวหน้าทั้ง แม่บ้านนะครับไม่เรียกแม่บ้านเรียกผบ.นะก็ช่วยแพ็คช่วยอะไรพวกนี้แหละนะครับก็เป็นการขอบคุณช่วยกันนะก็อย่าลืมครับ320 บาทนะครับส่งทั่วไทยหมึก แก้วคลาสสิกของTeeHuayครับขนาด100 กรัมพร้อมกับน้ำจิ้มใส่ไปให้เลย2ซอง ใส่ไปเลย2ซองนะแล้วก็ถ้าสั่ง3กล่องก็คิดเพียงแค่กล่องละ300 บาทเท่านั้นเองครับฝากดูคลิปกันยาวๆอย่ากดข้ามโฆษณานะก็เห็นใจบางทีโฆษณาก็เยอะนะโอ้โฆษณาบางทีโฆษณายาวๆด้วยไงก็ ขอบคุณพี่น้องล่วงหน้าที่ให้การสนับสนุนกันละกันนะครับก็วันนี้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วย ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยครับส่งกำลังใจให้พี่น้องเจ้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตาม3จังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศนะครับคุณสุดยอดอยู่แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผม สวัสดีครับ ไม่มั่วไม่มั่ว